สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินดาภรณ์ สุพรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้ดิฉันจะได้มาอภิปรายข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาสัตบรรณในโรงเรียนจอมทองนะคะ
ต้นพญาสัตบรรณนะคะ จะมีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Astonia scholaris วงศ์ค่ะ Apocynaceae ชื่อสามัญ White Cheesewood ชื่ออื่นนะคะ ตีนเป็ด หัสบัน สัตบัน จบัน และบาซาค่ะ ประโยชน์ของต้นพญาสัตบรรณก็คือ เนื้อไม้นะคะจะเป็นสีขาวอมเหลืองอ่อน เนื้อไม้หยาบอ่อนแต่เหนียว ตกแต่งง่ายใช้ทำหีบใส่ของ ลูกทุ่นอวน รองเท้าไม้ ของเล่นสำหรับเด็ก ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ ส่วนเปลือกใช้รักษาโรคบิด แก้หวัด หลอดลมอักเสบ เป็นยาสมานลำไส้ที่ดีค่ะ ส่วนใบนะคะ เราจะใช้ใบนะคะ ใช้พอกดับพิษต่างๆ ยางทำยารักษาแผลเน่าเปื่อยค่ะ ต้นพญาสัตบรรณนะคะ จะเป็นต้นไม้ประเภทยืนต้น ไม้ต้น ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่สูง สิบห้าถึงสามสิบห้า เมตร โคนต้นมักเป็นภูพรค่ะ เปลือกนะคะจะเป็นสีเทาอ่อนหรือเทาอมเหลือง ค่อนข้างหนา ใบ ใบเดี่ยวเรียงกันเป็นวง สี่ถึงเจ็ด ใบ แผ่นใบรูปมนแกมรูปไข่กลับ ปลายแหลมเป็นติ่งเล็กน้อย โคนสอบเข้าหากันเข้าเป็นรูปลิ่ม ขอบใบเรียบค่ะ ดอกนะคะจะมีลักษณะดอกเล็ก สีเขียวอมเหลือง หรืออมขาวออกเป็นกลุ่มในช่อ ซึ่งแยกกิ่งก้านออกจากจุดเดียวกันตามปลายกิ่งค่ะ ผลนะคะ เป็นฝักเรียวยาว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร เมล็ดแบบทรงบรรทัดแคบๆยาวประมาณ เจ็ด มิลลิเมตร มีขนยาวอ่อนนุ่มปุกปุย ติดอยู่เป็นกระจุกที่ปลายทั้งสองข้าง นิเวศวิทยาขึ้นกระจายอยู่ห่างๆในป่าดงดิบชื้นทางภาคใต้ และภาคตะวันออกเฉียงใต้ และริมลำห้วยในป่าเบญจพรรณทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ออกดอกนะคะจะออกในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เริ่มติดฝักประมาณเดือนมกรา เมล็ดแก่ประมาณเดือนมีนาคม ขยายพันธุ์โดยเมล็ดค่ะ
ตำแหน่งออกดอกของต้นพญาสัตบรรณนะคะ จะออกปลายใบ กลีบเลี้ยงโคนเชื่อมติดกันปลายแยกเป็นสี่แฉกสีเขียวค่ะ กลีบดอกนะคะ โคนเชื่อมติดกันมีห้ากลีบสีขาวค่ะ เกสรเพศผู้นะคะ จะมีจำนวนมาก สีขาวอมเขียวค่ะ เกสรเพศเมียนะคะจำนวนหนึ่งอันสีขาวค่ะ รังไข่ รังไข่เหนือวงกลีบ กลิ่นนะคะจะมีกลิ่นฉุย ผลเป็นผลเดี่ยวค่ะ ผลแห้งจะเป็นฝักแบบถั่ว สีของผลคือผลอ่อนสีเขียวและผลแก่สีน้ำตาลค่ะ รูปร่างของผลนะคะ กลมรีค่ะ ดิฉันขอจบการอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับพญาสัตบรรณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ